เดียวเนี่ย
นี่ครับ เด็กปั่นมือเดียวครับ
พ่อเดี๋ยวดูนะปัดเดียวเดียว
สองมือเลยสองมือปล่อยสองมือ นู่นครับ มีเด็กปั่นมือเดียวฝั่งนู้นครับ เด็กมัธยมหัดขี่มอเตอร์ไซค์ครับผม นี่ครับ อันนี้ เด็กสีเขียวนี่ ไม่รู้จะเล่นจักรยานหรือว่าโรลเลอร์เบลดดีนะครับ <laughs> นะครับ เด็กมัธยมหัดขี่มอเตอร์ไซค์ครับ ครับผม อันนี้
เขาขับ เขาขับรถ
เด็ก
ใหญ่กันแล้วนี่เพิ่งจะขี่มอเตอร์ไซค์อ่ะ
ยังไม่เข้าเรียนครับเมื่อกี้หัดปล่อยมือครับผม
กำมือแดง
อันนี้
ลุ้นลุ้นลุ้นตลอดทาง
เด็ก ป ห้า ครับผม หัด หัดขี่มอเตอร์ไซค์ได้แล้ว นิดหนึ่ง ส่วนคนนู้นครับ เด็กป สี่ ครับผม เล่นโรลเลอร์เบลดหรือจักรยานก็ไม่รู้นะครับ
แม่ดูมันใจดิ
<laughs> ดูท่า
ก้องโอ้โถหามอีกแล้ว เดี๋ยวเวลาลงเอาขาลงไม่ได้ ลื่น เดี๋ยวดูนะ จะรอดูคนหน้าทิ่มว่ะ เดี๋ยวเรา
นั่นไงมันไปต่อ
ไปยังไงอะไปยังไง
นี่ครับ เด็กปล่อยมือครับ โอ้โห ปล่อยสองมือด้วย ไง โอ้โห ไม่เคยมีเด็กเล็กขนาดนี้ครับ ปั่นจักรยาน ปล่อยสองมือครับ จักรยานสามล้อ
โอ้ยโอ้ย
นี่ไง สองจูบ สองจูบ สองจูบด้วย อืม ไปอีกแล้วครับ เด็กหัดมอเตอร์ไซค์
นู่นเขาไปอุดหนุนน้องพี่สาวจ้า
อันนี้จะได้โตขึ้นจะได้ใช้งานได้นะครับ หายไปแล้ว
อืม
อันนี้ชื่อ อันนี้ชื่ออะไรครับ ตกลงคุณจะเล่นโรลเลอร์เบลด หรือว่าคุณจะเล่นจักรยานครับผม ตกลงเอาไหนครับ
สอง
ไปแล้วครับ เด็กเสื้อเหลือง ปั่นจักรยานในชุดนอนครับ ปกติเขาต้องใส่ชุด มาปั่นจักรยานกัน อันนี้มาทั้งชุดนอนเลยครับ นี่เด็กคนนี้ปล่อยมือครับ โอ้โห ขี่สามล้อปล่อยมือครับผม อายุของเขาเพียงสี่ขวบเท่านั้น เขาหัดปล่อยมือตั้งแต่สี่ขวบเลยครับ อนาคตเขาจะไปไกลมากเลยเด็กคนนี้ <laughs> มานะครับเด็กมัธยมมาถึงที่แล้วครับ
ปีดปิ้ว
อนาคตเด็กคนนี้หัดขับรถไปไกลมากครับ
เอาเอาโรลเลอร์เบลดมาดิ เอาโรลเลอร์เบลดมาดิ
นี่นี่
นี่
ไม่เหินเหมือนคราวที่แล้วครับ
เด็กชุดนอนหัดปล่อยมือครับ นี่ครับผม ไปลากจากที่นอนมาปั่นจักรยานนะครับ
กล้องมันเริ่มคล่องแล้ว กล้องมันเริ่มเล่นโรลเลอร์เบลดคล่องแล้วนะ พี่เดินไม่ได้เลยนะครับ ลงขาข้างนึงก็ล้ม ไหนเอามาเล่นบ้างดิ
เขาเหมือนผู้คนทำกายภาพบำบัดอะ
เอามาดิ